รถถังไทยปี 2026 ได้กลายเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์แห่งความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีทางทหารของประเทศไทยอย่างแท้จริง ด้วยการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีภายในประเทศและความร่วมมือจากต่างประเทศ รถถังรุ่นใหม่นี้ไม่เพียงแต่สร้างความมั่นใจในด้านความมั่นคงของชาติ แต่ยังเป็นเครื่องพิสูจน์ศักยภาพด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทยที่สามารถยกระดับขึ้นสู่เวทีโลกได้ รถถังไทย 2026 มีชื่อเรียกที่ไม่เป็นทางการว่า พญาครุฑ ซึ่งเป็นชื่อที่สื่อถึงความแข็งแกร่ง อำนาจและการเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วบนสมรภูมิ ชื่อพญาครุฑไม่ใช่แค่เรื่องของภาพลักษณ์เท่านั้น แต่ยังเป็นการสะท้อนจิตวิญญาณของทหารไทยที่มุ่งมั่นในการปกป้องผืนแผ่นดินเกิด โดยรถถังรุ่นนี้ถือเป็นผลลัพธ์ของโครงการวิจัยและพัฒนาร่วมระหว่างกรมสรรพาวุธทหารบก สถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศและบริษัทเอกชนภายในประเทศซึ่งได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลไทยอย่างเต็มที่ เมื่อพูดถึงความสามารถของรถถังพญาครุฑ จุดเด่นที่สำคัญที่สุดคือการออกแบบตัวถังที่เน้นความคล่องตัวและความทนทาน โดยโครงสร้างใช้วัสดุผสมระหว่างเหล็กกล้าพิเศษและวัสดุนาโนที่มีความแข็งแกร่งสูงแต่มีน้ำหนักเบา ทำให้สามารถรับแรงกระแทกจากกระสุนเจาะเกราะได้อย่างมีประสิทธิภาพ และยังมีความสามารถในการทนทานต่อการโจมตีจากอาวุธเคมีและชีวภาพ นอกจากนี้ระบบป้องกันแบบ Active Protection System ก็ถูกติดตั้งในรถถังรุ่นนี้เพื่อเพิ่มความสามารถในการตรวจจับและทำลายขีปนาวุธหรือจรวดนำวิถีที่ยิงเข้ามา อาวุธหลักของรถถังพญาครุฑคือปืนใหญ่ขนาด 125 มิลลิเมตรแบบลำกล้องเรียบที่สามารถยิงกระสุนหลายประเภทได้ ทั้งกระสุนเจาะเกราะกระสุนระเบิดแรงสูงและกระสุนแบบปล่อยนำวิถีซึ่งทำให้รถถังมีศักยภาพในการต่อสู้ได้ทั้งในระยะประชิดและระยะไกล ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีเป้าหมายที่อยู่ในระยะไกลหลายกิโลเมตร หรือการเผชิญหน้ากับรถถังข้าศึกในแนวหน้าก็สามารถจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบควบคุมการยิงของรถถังนี้ใช้เทคโนโลยีล้ำสมัย มีการประสานข้อมูลจากเรดาร์กล้องอินฟราเรดและระบบเลเซอร์ที่ช่วยในการเล็งเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ แม้ในสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวยหรือในเวลากลางคืน นอกจากนี้ผู้บังคับการรถถังยังสามารถใช้จอสัมผัสแบบมัลติฟังก์ชันในการควบคุมอุปกรณ์ต่างๆทำให้การปฏิบัติงานเป็นไปอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพสูงสุด จุดเด่นอีกประการหนึ่งของรถถังพญาครุฑคือเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบที่ให้กำลังมากกว่า 1,300 แรงม้าซึ่งช่วยให้รถถังสามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยความเร็วสูงสุดเกือบ 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและประมาณ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในพื้นที่ขรุขระ ระบบช่วงล่างแบบไฮดรอลิกที่สามารถปรับระดับความสูงของตัวถังตามสภาพภูมิประเทศ ทำให้สามารถเข้าโจมตีได้จากมุมที่หลากหลาย และยังเพิ่มความสะดวกในการลำเลียงผ่านเครื่องบินหรือเรือได้ง่ายยิ่งขึ้น การพัฒนารถถังพญาครุฑยังให้ความสำคัญกับความปลอดภัยและสภาพความเป็นอยู่ของลูกเรือภายใน โดยภายในห้องควบคุมได้รับการออกแบบให้มีระบบปรับอากาศ ระบบกรองอากาศที่สามารถป้องกันฝุ่นละออง สารเคมีและรังสีระบบดับเพลิงอัตโนมัติรวมถึงเบาะนิรภัยที่สามารถลดแรงกระแทกในกรณีที่รถถังถูกโจมตีอย่างรุนแรง นอกจากนี้ยังมีระบบสื่อสารดิจิทัลที่สามารถเชื่อมโยงกับหน่วยรบอื่นๆแบบเรียลไทม์ผ่านระบบดาวเทียมและเครือข่าย 5G ทหารภายในรถสามารถส่งข้อมูลและรับข้อมูลจากกองบัญชาการได้อย่างรวดเร็ว ความน่าสนใจอีกประการหนึ่งคือการผลิตชิ้นส่วนสำคัญของรถถังภายในประเทศมากกว่า60%ซึ่งเป็นการลดการพึ่งพาจากต่างประเทศ และส่งเสริมเศรษฐกิจในประเทศผ่านการสร้างงานในภาคอุตสาหกรรม โดยเฉพาะในกลุ่มเทคโนโลยีขั้นสูง เช่นเซ็นเซอร์กล้องกลไกป้อมปืนและระบบควบคุมไฟฟ้านอกจากนี้การส่งออกเทคโนโลยีบางส่วนยังเป็นไปได้ในอนาคต โดยเฉพาะในกลุ่มประเทศอาเซียนที่มีความต้องการพัฒนาศักยภาพทางทหารของตนเอง ในด้านการฝึกอบรมทหารที่ประจำการในรถถังพญาครุฑจะต้องผ่านหลักสูตรเฉพาะทางที่ใช้เทคโนโลยีจำลองการรบแบบเสมือนจริง ซึ่งช่วยลดค่าใช้จ่ายในการฝึกจริงและเพิ่มประสิทธิภาพในการเรียนรู้ โดยในอนาคตอาจมีการใช้ AI มาช่วยในการฝึกวิเคราะห์สถานการณ์รบและการตัดสินใจเชิงยุทธศาสตร์เพื่อเพิ่มศักยภาพของพลประจำรถให้สูงขึ้นไปอีก จากการทดลองใช้งานจริงในภาคสนามที่จังหวัดลพบุรีและนครราชสีมา รถถังพญาครุฑสามารถทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมในทุกสภาพภูมิประเทศ ทั้งพื้นราบพื้นสูงและป่าเขาความสามารถในการวิ่งผ่านแม่น้ำและพื้นที่โคลนลึกยังได้รับคำชมจากผู้ควบคุมที่เข้าร่วมการทดสอบ ทั้งนี้ยังมีแผนจะเพิ่มระบบโดรนจิ๋วติดตั้งที่ตัวรถถังเพื่อใช้ในการสอดแนมและเฝ้าระวังพื้นที่รอบตัว ซึ่งจะทำให้รถถังมีความสามารถในการตรวจการล่วงหน้าโดยไม่ต้องเสี่ยงเข้าใกล้เป้าหมาย รถถังพญาครุฑไม่ได้มีแค่บทบาทในด้านการทหารเท่านั้น แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนไทยรุ่นใหม่ที่ต้องการศึกษาและพัฒนาด้านวิศวกรรม เทคโนโลยีและความมั่นคงของชาติด้วยความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล สถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ และกลุ่มบริษัทเทคโนโลยีเอกชนการพัฒนารถถังไทยจึงกลายเป็นโครงการที่มีคุณค่าทางการศึกษา และสามารถต่อยอดไปสู่การพัฒนานวัตกรรมอื่น ๆ ในอนาคต ในภาพรวมรถถังพญาครุฑ 2026 เป็นมากกว่าแค่รถถังหนึ่งคันแต่คือสัญลักษณ์แห่งยุทธศาสตร์ความมั่นคงใหม่ของประเทศไทยในศตวรรษที่ 21 ความสามารถในการพึ่งพาตนเอง ความร่วมมือภายในประเทศ และการใช้เทคโนโลยีขั้นสูงเป็นหัวใจหลักขององค์การออกแบบและพัฒนา ด้วยองค์ประกอบทั้งหมดนี้ทำให้ประเทศไทยสามารถยืนหยัดในเวทีโลกในฐานะประเทศที่สามารถพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ขั้นสูงได้ด้วยตนเอง รถถังพญาครุฑยังคงอยู่ในระยะขององค์การผลิตและพัฒนาเพิ่มเติม เพื่อนำข้อเสนอแนะจากการทดสอบภาคสนามมาใช้ในการปรับปรุงเวอร์ชั่นต่อไป โดยคาดว่าในปี 2027 จะมีการผลิตชุดแรกออกใช้งานประจำการอย่างเป็นทางการ และจะถูกวางกำลังในพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญทั่วประเทศ ทั้งนี้ยังมีแผนในการนำไปจัดแสดงในงานแสดงเทคโนโลยีทางทหารระดับนานาชาติ เพื่อประชาสัมพันธ์ศักยภาพของไทยในวงการอาวุธให้โลกได้รู้จักมากขึ้น สำหรับผู้ชมจากช่อง Drive Studio Updater รถถังไทย 2026 ไม่ใช่เพียงแค่ข่าวสารหรือความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีเท่านั้น แต่คือแรงบันดาลใจและความภาคภูมิใจที่คนไทยทุกคนสามารถสัมผัสได้ เราจะคอยติดตามทุกความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับรถถังพญาครุฑและโครงการอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาศักยภาพทางทหารของไทย เพื่ออัปเดตให้กับผู้ชมทุกท่านอย่างใกล้ชิด หากคุณชื่นชอบเนื้อหาเกี่ยวกับอาวุธ ยุทโธปกรณ์ และเทคโนโลยีทางทหารอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และแชร์วิดีโอของเราเพื่อให้เราได้มีแรงใจในการสร้างสรรค์คอนเทนต์ที่มีคุณภาพให้กับทุกท่านต่อไป